สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวจัดงานแต่งในฝันไร้สินสอดไม่มีพิธีสุดเรียบง่ายเชื่อว่าการแต่งงานคงเป็นฝันของคู่รักหลายๆคนเลยก็ว่าได้บางคู่อาจจะมีการจัดงานแต่งงานใหญ่โตมีสินสอดมากมายและบางคู่อาจจะจัดแบบเรียบง่ายอย่างเช่นคู่นี้ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ทวิตเตอร์ของคุณอาย บิวตี้บล็อกเกอร์สาวเจ้าของช่อง YouTube Smile Eyes ได้ออกมาเผยประสบการณ์การจัดงานแต่งงานที่ไม่มีสินสอดไม่มีพิธีรีตรองอะไรนอกจากการสวมแหวนแถมยังแต่งหน้าทำผมเองส่วนชุดเจ้าสาวก็ราคาแค่พันกว่าบาทมีแค่ครอบครัวและเพื่อนสนิท สี่สิบ คนทุกอย่างเป็นอย่างที่ฝันไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ